สวัสดีค่ะ เรือเอกหญิงประพานพรสันทัดเลขา ขอสรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรือคอร์เวตชั้น Gowind ของกองทัพเรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เริ่มการทดสอบในทะเล เมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่าบริษัท Naval Group ของฝรั่งเศส ได้ทำการทดสอบในทะเลให้แก่เรือคอร์เวตชั้น Gowind ของกองทัพเรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ลำแรก ชื่อบานิยาส ตั้งแต่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กองทัพเรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ลงนามจัดหาเรือคอร์เวตชั้น Gowind จำนวนสองลำ ส่วนลำที่สองได้แก่เรือคอร์เวตอัลเอมิรัตปล่อยเรือลงน้ำเมื่อพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้เรือดังกล่าวสามารถประจำการเฮลิคอปเตอร์ เอ เอส ห้าหกห้า เอส บี ได้หนึ่งเครื่อง มีโรงจอดสำหรับอากาศยานไร้คนขับ และสามารถบรรทุกเรือยางท้องแข็งได้สองลำ เรือฟริเกตของกองทัพเรือฝรั่งเศสแวะเยี่ยมเมืองท่าในกัมพูชาเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเรือจัตวาอินโซเขมรา รองเสนาธิการฐานทัพเรือเรียม เป็นผู้แทนผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียมในการต้อนรับนาวาเอกฟรองเซอร์แมกเนตผู้บังคับการเรือฟริเกต เอฟ เอส Pyro ของกองทัพเรือฝรั่งเศส ในฐานะผู้บังคับหน่วยเรือในการเดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ท่าเรือพระศรีหนุ จังหวัดพระศรีหนุ กัมพูชา ทางนี้เรือฟริเกต เอฟ เอส Pyro มีคุณลักษณะที่สำคัญอาทิ ยาว เก้าสิบสี่ เมตร กว้าง สิบสี่ เมตร กินน้ำลึก สี่จุดสาม เมตร ระวังขับน้ำ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัน มีกำลังพลรวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นาย และบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ดอลฟินจำนวนหนึ่งลำ โดยก่อนหน้านี้เรือฟริเกต เอฟ เอส Pyro ได้ทำการฝึกพาสเซกร่วมกับหน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธจำนวนสองลูกตกในน่านน้ำทางตะวันออกของเกาหลีเหนือ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะเสนาธิการร่วมเกาหลีใต้ออกแถลงการณ์ว่า เกาหลีเหนือทำการยิงขีปนาวุธจำนวนสองลูกพิสัยยิง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร จากพื้นที่จังหวัดฮวังแฮ ตกในน่านน้ำทางตะวันออกของเกาหลีเหนือ ทั้งนี้เกาหลีเหนือทำการทดสอบยิงขีปนาวุธอย่างต่อเนื่อง โดยมีขึ้นในห้วงที่กองทัพเกาหลีใต้และกองทัพสหรัฐทำการซ้อมรบร่วมรหัส Freedom Shield ระหว่าง สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งการฝึกสะเทินน้ำสะเทินบกซันยองระหว่างเกาหลีใต้และสหรัฐ ในห้วงระหว่าง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการฝึกครั้งใหญ่สุดในรอบ ห้า ปี ภายหลังจากเกาหลีใต้และสหรัฐได้ลดระดับการฝึกร่วมลงไป เพื่อลดความตึงเครียดระหว่างเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือ ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สำหรับบุคลากรกองทัพเรือสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ระบบสารสนเทศด้านการข่าวกรมข่าวทหารเรือ หรือระบบ ไนซ์ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพหมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ